โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส บริหารงานโดยว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ชั้นอนุบาล จินตคณิตเบื้องต้นวันนี้ เรื่องบวกลบจำนวนไม่เกินเก้า เด็กๆคะเจอกับคุณครูยอดอีกนะคะ วันนี้ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาร้องเพลงจินตคณิตกันนะคะ โดยใช้นิ้ว ค่ะ ไปกันเลย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดีอ้าวมานับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดี จำให้ดีเด็กๆคะทุกครั้งก่อนที่เราจะคิดจินตคณิตเรามาร้องเพลงกันนะคะค่ะแล้วก็เพลงนี้เด็กๆต้องฝึกให้จำนะคะอย่าลืม ร้องแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆคะ ฝึกการนับเลขด้วยนิ้วกันนะคะหรือว่า finger นะคะ เด็กๆใช้มือขวาเป็นหลักหน่วยค่ะ และมือซ้ายเป็นหลักสิบนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้เรามาเรียนจินตคณิตกันนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะพร้อมเซตศูนย์ ออกมาแล้วนะคะโจทย์หนึ่ง หนึ่งนะคะบวกสอง บวกสองนะคะก็ได้เป็นจำนวนนี้นะคะได้เป็นจำนวนสามบวกอีกหนึ่งค่ะเด็กๆตอบเท่าไหร่คะตอบสี่ค่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะเก่งแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ ห้า ห้านะคะ นี่คือจำนวนห้าหัวแม่โป้งนะคะ บวกสอง บวกสองได้เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ได้เป็นเจ็ดนะคะ ต่อไปลบห้าค่ะ ลบห้า ลบห้าเหลือสองนะคะ ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ข้อนี้ตอบสองค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ ฝึกทวนกันเยอะๆมากๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่งค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆมาคิดพื้นฐาน การใช้นิ้วของจินตคณิตกันนะคะ วันนี้คุณครูยอดมาสอนบวกลบแค่เก้านะคะ เอาง่ายๆก่อนค่ะ พร้อมเซตศูนย์ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มสอง เซตคำตอบค่ะ เท่าไหร่นะคะสี่นะคะ เพราะมีอยู่แค่สี่นิ้ว แทนจำนวนสี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อีกครั้งนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อม เซตศูนย์ เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง ลดสอง ลดนะคะ ลดสอง ลดมาสองนะคะ เด็กๆ ลดสอง ลดอีกสองค่ะ เซตคำตอบ ง่ายมาก ถูกต้องเลยค่ะ เพราะข้อนี้ศูนย์ค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีนิ้วแล้วนะคะ ก็เท่ากับศูนย์นะคะ อีกรอบนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อม เซตศูนย์ เพิ่มสอง เพิ่มอีกสอง ลดสาม ลดไปสามนะคะ ลดไปสาม เซตคำตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆตอบหนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบหนึ่งนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อม เซตศูนย์ ยากหน่อยนะคะ เพิ่มห้า เพิ่มห้าเลย เพิ่มอีกหนึ่งค่ะ เพิ่มอีกหนึ่ง ลดห้า เพิ่มหนึ่ง เซตคำตอบค่ะ ตอบสอง เด็กๆคุณครูปรบมือให้เลยนะคะ เก่งมาก ขออีกข้อนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อม เซตศูนย์ เพิ่มสี่ เพิ่มสี่นะคะ สี่นิ้วเลยสี่ ลดสาม ลดมาสามเลยค่ะ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง ลดสอง เซตคำตอบค่ะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆข้อนี้ตอบสองค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งแล้วนะคะ คิดเร็วๆนะคะ ต่อไปครูจะเร็วขึ้นแล้วก็ใช้โจทย์มากขึ้นนะคะ ใช้ตัวบวกตัวลบ มากขึ้นนะคะ ค่ะ พร้อมเซตศูนย์เพิ่มห้า เพิ่มหนึ่ง ลดห้า เพิ่มหนึ่ง ลดสองเพิ่มห้า เพิ่มหนึ่ง เพิ่มหนึ่ง ลดห้าเซตคำตอบค่ะ ตอบสองถูกต้องค่ะเด็กๆ ข้อนี้ตอบสองนะคะ เก่งค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทบทวนแบบฝึกหัดอีกสามข้อนะคะ พร้อมกันแล้ว มาเรียนกันเลยค่ะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซตศูนย์ โจทย์มาแล้วนะคะ ห้า เอานิ้วขึ้นมาเลยค่ะ บวกสอง เพิ่มขึ้นมานะคะ ลดสอง เซตคำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ตอบห้าค่ะ ถูกต้องนะคะ นี่คือจำนวนห้านะคะ ก็คือหัวแม่โป้งนะคะ ต่อไป ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมาแล้วนะคะ ยังอยู่ที่ห้านะคะห้ายกหัวแม่โป้งขึ้นมาเลยค่ะ บวกหนึ่งเอาขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ ลบห้า เอาหัวแม่โป้งกลับลงไปค่ะ เซตคำตอบ หนึ่งนะคะ เด็กเก่งมากเลย นี่คือหนึ่งนะคะ ก็คือนิ้วชี้นิ้วเดียวมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ยังอยู่ที่ห้านะคะห้าหัวแม่โป้งขึ้นมาค่ะ บวกสี่ บวกสี่ขึ้นมาหมดทุกนิ้วเลยค่ะ ลบห้าหัวแม่โป้งลงไป เซตคำตอบค่ะ ตอบสี่นะคะ เด็กๆถูกหมด เด็กๆคะ เรามาทบทวนกันนะคะ การใช้นิ้วค่ะ คุณครูจะทบทวนให้ตั้งแต่หนึ่งเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของหนึ่งนะคะ คือเลขหนึ่ง ค่ะ ต่อไป สองนิ้วก็คือเลขสองนะคะ สัญลักษณ์เลขสองค่ะ เลขสามขึ้นมาสามนิ้วค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆทำไปด้วยเลยนะคะ นี่คือเลขสามค่ะ ต่อไปเลขสี่ค่ะ เลขสี่ขึ้นมาทุกนิ้วเลยนะคะ เว้นหัวแม่โป้งนะคะ อันนี้คือเลขสี่นะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปเลข ห้านะคะ ห้านี่หัวแม่โป้งนิ้วเดียวเลยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเลขห้า ต่อไปค่ะ ต่อไปเลขหกหรือจำนวนหกนะคะ นี่แทนค่าเลขหกนะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆฝึกทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เจ็ดค่ะ เด็กๆค่ะ เจ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วนะคะ เป็นเจ็ดนิ้วก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง ต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วเป็นแปดค่ะ แปด หัวแม่โป้งนับห้านะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางรวมเป็นแปดค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของเลขแปดนะคะ ต่อไปนี่คือเลขเก้าคือหมดทุกนิ้วเลยค่ะ